King crab ของแท้ ไม่จกตา
ไม่หยิบโต๊ะ ต้องเอาเค็มมากบอีกแล้วมั้ง
เที่ยงแล้วนะ หิมะลงตลอดเลย ตอนนี้ก็เต็มแล้วมองไม่เห็นต้นหญ้าแล้ว เดี๋ยวรอเด็กๆมาแป๊บหนึ่ง ก็จะเริ่มนึ่งปูอลาสก้ากันแล้วนะคะ นี่ก็เป็น kingcrab นะ แต่ไม่ได้มาจาก阿拉สก้านะคะ มาจากรัสเซียซื้อมาหลายวันแล้วเนาะยายหนูก็ถ่ายอีกแล้วนะ บอกถึงราคาอีกแล้วนะคะ ก็อยู่ที่หมื่นกว่าบาทนะคะลังนี้ประมาณสี่กิโลครึ่งนะคะ หรือสิบพาวนะสิบปอนด์ถ้าเรียกกันเป็นปอนด์แต่ว่าเวลาคนอเมริกันเขาออกเสียงเขาจะออกเป็นพาวมากกว่านะ ไม่ออกเป็นปอปาน้ำน้ำปูไหล Merry Christmas ค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายหนูจะมาเปิดกล่องนะ King Crab นะคะ ก็วันนี้เราไม่ได้เป็น Alaska King Crab นะ แต่มันเป็น King Crab จากรัสเซียนะ ไม่ใช่阿拉สก้านะคะเมื่อครั้งก่อนนู้นครั้งแรกเนี่ยได้มาจาก阿拉สก้าแต่ว่าตอนหลังๆนี่ไม่มีนะ ของ阿拉สก้าอยู่ที่สอง สองร้อยสี่สิบเก้าแต่พอไม่มีของ阿拉สก้าไปเอา import ของรัสเซียมาเนี่ยราคามันก็พุ่งขึ้นนะ อันนี้เป็นสามร้อยกว่าเหรียญนะก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไร จึงไม่มี King Crab ที่มาจาก阿拉สก้านะคะ แต่มันก็มาจากน่านน้ำเดียวกันนะคะ ก็คือมาจากมหาสมุทรในแถบแถบเดียวกัน ก็คือทางตอนเหนือของของของโลกอะ <laughs> ขั้วโลกเหนือ เฮ้ย ไม่รู้จะพูดยังไงถูกมันละลายแล้วนะ บางส่วนละลายแล้ว บางส่วนก็ยังเป็นน้ำแข็งอยู่นะเดี๋ยวเย็นหนูจะเอาลงไปล้างในนี้นะคะ ถ่ายให้เห็นกันใกล้ๆค่ะ <laughs> เดี๋ยวเย็นหนูจะไปล้างในอ่างให้มันแช่อยู่ในน้ำ กลัวว่าจะเค็มเหมือนคราวก่อน แช่ไว้สักหน่อย แช่ให้น้ำมันท่วมๆสักชั่วโมง นี่หนูก็จะเอาปู ที่ แช่น้ำเอาไว้นี่นะ เอามาเลี้ยงใส่ เอามากิน <laughs> จะวางไง ก็เอาฝานี่ครอบ นะ แล้วก็เปิดไฟนึ่ง อ่าเดี๋ยวยายหนูจะนึ่งประมาณสัก <laughs> จะนึ่งประมาณสักยี่สิบนาทีนะคะเพื่อนๆเราไม่นึ่งมากเพราะว่ามันสุกมาแล้วเนอะเราแค่มันนึ่งให้มันร้อนเท่านั้นเองแล้วก็กินได้แต่ว่าลุงเนี่ยเขาจะเอาไปจิ้มกับ butter นะแล้วหลานมาแล้ว
เขากดกิ่งเนี่ยตั้งนานน่ะเอ้าทำอะไรอยู่
ดีใจดีใจ อะไรเนี่ย
คุกกี้
เพิ่งจะเริ่มนึ่งนะปู อือฮึ
มีกล้องหน้าบ้านด้วยพอไหมเนี่ย
ก็นี่ พอไหม ไม่พอเอา
ก็ถ้าเอาเอาทำแล้วสิพอไหม
ไม่ไม่ใช่ใช้พริกหมดนี่
<laughs> ยังไงมันก็ไม่พอลูก ถ้าหนู
หนู
น้ำจิ้มอ่ะหนูจะไปลงทานนะลูกนะ
หนูทำ หนูทำแค่เฉพาะให้มันพอไอ้นี่มาทางนี้มายืนตรงนี้
หลังหลังจากเกิด หลังจากเกิดเหตุการณ์ขึ้นนี่ติดกล้องเลยเหรอ
แล้วก็
ไหน
น่ะหน้าจอคอมขึ้นอยู่
เออ
อ๋อ
แล้วก็
ติดเท่าไหร่แม่แพงไหม
ไอ้นี่ แม่เขาไลฟ์สด
อู้เปียก
อะไรกล้องอยู่ไหน
ก็เนี่ยแม่เขาไลฟ์สด
อ๋อ
แล้วก็เอ่อ
เขาไลฟ์สด
ยังไม่ต้องใส่พริกเยอะ เราปรุงน้ำก่อนแล้วค่อยมาเติมพริกที่หลัง
อะไรเกิด
อ่าเอาแค่พอประมาณเอาแค่ให้มัน
ไม่รู้เรื่องเลยแม่ง
น้ำมะนาวหมด
โอ้โห เฮี้ยสุดๆไม่เคยรู้เรื่องเฮี้ยอะไรเลย
ก็ไม่เห็นมีใคร
มีคนก็มาขโมยตังค์ย่าไปเนี่ย
มันเหมือนมันเล่นอะไรอยู่สักอย่างไม่รู้
ปูอลาสก้าเราสุก
ทุกครั้งเลยกูโทรไป ไปกับมึงเนี่ยเพิ่งออกไปเนี่ยโทรไปแม่งไม่รับ
กลิ่น บอกเลย แค่ดมกลิ่นไอมันอะปื๊ดจะรู้เลยว่ามัน
kingcrab ของแท้ ไม่จกตา
ฉันไม่ยีดโต๊ะ
ไม่ใช่ snow crab นะคะ อันนี้เป็น kingcrab
นะเอาเนี้ย หลายทีแล้วไม่รู้เรื่องแล้ว ต้องเอาเค็มมากบอีกแล้วมั้ง